สวัสดีครับพี่ๆนานาที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับพบกับผมบอเบียนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ ผมจะพามาดูเฉลยไอ้มาเลนะครับ เจ้าเสียงใหญ่นะครับ ผมต่อได้วันนี้นะครับ นะครับไอ้มาเลคูใหญ่เลยนะครับนะ นะครับมาสองต่อนะครับ โอ้ยผมเพียรมาหลายเดือนแล้ว เดี๋ยวผมจะให้มาดูนะครับ เสียงโคตรใหญ่เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาผมตั้งกล้องเอาไว้ก่อน แล้วผมจะเอามาให้ดูนี่นะครับ นก เยี่ยมมากเลยนะครับมาเลยนะครับ อืมใจเย็นหนูใจเย็น หนูใจเย็นหนู นี่นะครับ นี่นะครับ ต่อได้แล้วนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับมันมาไวเกินนะครับ เจ้าเสียงใหญ่นะครับ นี่ครับ เราผมขอเก็บนกแป๊บหนึ่งนะครับ